ก็มีคุณพ่อคุณแม่นะคะถามกันมาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทักษะด้านต่างๆค่ะ หลังจากที่ได้มาวัดค่านะคะ การสแกนหาศักยภาพผ่านลายนิ้วมือกับทาง myDNA Ramintra ไปแล้วนะคะ วันนี้พี่อันก็จะมาแนะนำกิจกรรมง่ายๆนะคะ ในครอบครัวหนึ่งอย่างนะคะ ที่จะทำให้น้องเนี่ยได้ฝึกทักษะในหลาย ๆ ด้านด้วยเลยค่ะ กิจกรรมนั้นก็คือการทำอาหารร่วมกันค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะถามว่าการทำอาหารร่วมกันเนี่ยนะคะ ได้อะไรบ้างนะคะได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ น้องก็จะได้ช่วยคุณแม่ในการที่หยิบผักนะคะ หรือถ้าน้องโตหน่อยเราอาจจะสอนเขาเรื่องการหั่นผักนะคะ หรือหั่นเนื้อสัตว์นะคะ รวมถึงการหยิบจับภาชนะตะหลิวนะคะ ในการที่แบบช่วยกันทำกับข้าว แล้วเรายังได้การใช้เวลาร่วมกันเรื่องของโมเมนต์ที่ดีนะคะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว การทำกับข้าวเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่มันต้องเป็นเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญนะคะ อย่างเช่น วิธีการ process กระบวนการก่อนหน้าหลัง แล้วก็เมื่อทำอาหารเหล่านั้นเสร็จเนี่ยก็เราก็มีโมเมนต์ในการรับประทานอาหารร่วมกันอีกค่ะ ก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการที่จะ ไปพัฒนาลูกนะคะ โดยใช้กิจกรรมง่ายๆเหล่านี้นะคะ ได้ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ได้ทานอาหารนะคะ ที่เขาเรียกว่าถูกสุขลักษณะเพราะเราเป็นผู้ปรุงเองเนาะค่ะ แล้วก็ได้พัฒนาลูกไปพร้อมกันด้วยค่ะ